สวัสดีค่ะลูกค้าฟอร์ดที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้กลับมาพบกับปุ้ยอีกแล้วค่ะที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดจาก Channel ฟอร์ดโปรแรง by ปุ้ยช่ายนะคะวันนี้ค่ะก่อนอื่นได้เลยนะปุ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามชมการรีวิวคลิปรถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นด้วยค่ะวันนี้นะมีรถที่ปุ้ยไม่ค่อยได้รีวิวเลยในช่วงที่เปิดตัว Next Generation ใหม่นะคะวันนี้ก็เลยต้องการที่จะมารีวิวให้กับลูกค้าได้ชมกันซึ่งจริงๆแล้วรถรุ่นนี้นะคะเป็นรถรุ่นที่ขายดีมากๆเลยในตัวเจนเก่านะที่เป็น ที หก นะคะแต่ในตัว Next Generation ตัวนี้นะคะก็ลูกค้าเนี่ยจะไปนิยมในส่วนของตัว High Series มากกว่านะคะแต่ว่าจะบอกว่าตัวคุณสมบัติของรถรุ่นนี้ก็ยังมีคุณสมบัติพิเศษมากมายเลยทีเดียวนะคะสำหรับหลายๆคนที่ยังไม่รู้กันนะคะเดี๋ยววันนี้ปุ้ยจะพามาชมในตัวของตัว Next Generation Double Cab นะคะรุ่นนี้จะเป็น XLT ค่ะ เขาจะมาพร้อมกันทั้งหมดสองรุ่นด้วยกันนะคะมีในตัวของเกียร์ธรรมดานะคะที่ราคาตั้งจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่ แปดแสน แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะและก็ในตัวเกียร์อัตโนมัติแบบหกสปีดค่ะราคาตั้งจำหน่ายของเขาก็จะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทค่ะซึ่งตัวนี้นะคะสามารถเพิ่มแพ็กเกจในตัวของแพ็กเกจเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ได้อีก สามหมื่น บาทนะคะในส่วนของกับในส่วนของตัวแพ็กเกจที่เสริมนะคะ สามหมื่น บาทนะคะสิ่งที่คุณลูกค้าจะได้เพิ่มเติมนะคะก็จะมีในตัวของ สัญญาณเตือนการระยะจอดทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนั่นก็คือในตัวของเซ็นเซอร์นะคะที่จะอยู่ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนั่นเองนะคะแล้วก็ตัวที่เป็น ระบบตรวจจับคนเดินถนนนะคะพร้อมระบบเบรกอัตโนมัตินะคะระบบเตือนการชนด้านหน้าค่ะระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางค่ะซึ่งตัวนี้จะเป็นแพ็กเกจเสริมที่เพิ่มขึ้นมา สามหมื่น บาทนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะปุ้ยจะพาลูกค้าทุกท่านมาชมในส่วนของรถคันนี้เนี่ยเป็นสีเทาดำนะคะ Metro Gray ซึ่งเป็นรุ่น ตัวเกียร์ออโต้นะคะเกียร์อัตโนมัติราคาตั้งจำหน่ายจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทรุ่นนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะให้แรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุดที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรบอกเลยว่าในตัวนี้นะคะระบบความปลอดภัยมาครบถ้วนเลยนะไม่ว่าจะเป็นในตัวของระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ค่ะระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัว อี เอส พี นะคะ ตัว เอช แอล เอ ก็มีมาให้นะคะ แล้วก็จะเป็นในตัวของ traction control ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี และตัวนี้ค่ะยังมีในส่วนของตัว อาร์ โอ เอ็ม ที่เป็นระบบป้องกันการพลิกคว่ำเพิ่มเติมมาให้กับคุณลูกค้าด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัวรถแล้วก็ชุดแต่งนะคะ เริ่มต้นจากตัวด้านหน้าของเรานะคะ จะเห็นความแปลกตาไปสักนิดนึง เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราเพิ่มเติมในส่วนของชุดแต่งที่เป็นชุดแต่งฮอกด้วย ในส่วนของตัวชุดแต่งฮอกเนี่ยเขาจะประกอบด้วยในส่วนของตัวกระจังด้านหน้านะคะ ที่เป็นคำว่า Ford ฟอนต์ของคำว่า Ford เนี่ยจะยื่นออกมาด้านหน้าตัวนี้ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวตะแกรงที่เป็นรังผึ้งด้านในพร้อมกับในส่วนของไฟสิว สาม จุดแบบนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถเลือกฟอนต์อักษรได้อยากได้เป็นฟอนต์แบบไหนบอกได้เลยนะคะทำอักษรสามมิติยังไงบอกได้เลยค่ะ และในส่วนของชุดฮอกค่ะเขาก็จะมีในตัวของชุดสเกิร์ตด้านหน้านะที่เพิ่มเติมเข้ามา ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นในตัวของชุดสเกิร์ตที่ต่อออกมาด้านล่างนะคะ ตัวนี้จะครอบคลุมไปถึงตั้งแต่ไฟตัดหมอกด้านซ้ายเนี่ยไปถึงด้านขวาเลย แล้วก็จะมีแผ่นกันกระแทกใต้ท้องเครื่องตัวนี้มาให้ด้วย ซึ่งในส่วนของสีตรงนี้นะคะ เราสามารถทำสีให้มันตัดกับสีของตัวรถได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าเนี่ยดีไซน์เลยนะ แล้วก็ในส่วนของตัวรุ่น XLT ตัวนี้เราจะเห็นในส่วนของตัวตะขอลากจูงด้วยนะคะ ที่เป็นคู่หน้าเนี่ย อันนี้จะมีมาให้ในส่วนของรุ่น XLT เลย ซึ่งในเจนเดิมไม่มีมาให้นะคะ ไฟตัดหมอกตัวนี้มีมาให้พร้อมแล้ว และยังมีในส่วนของตัว ไฟตัดหมอกที่มาพร้อมกับชุดฮอกตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกแบบฉลาม สี่ จุด ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะต่อหรือไม่ต่อไฟก็ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของระบบเปิดระบบไฟหน้าของเขาจะเป็น แอล อี ดี ตัวนี้มาพร้อมกับในส่วนของ Daytime Running Light ด้วย รูปทรงไฟหน้าเป็นรูปทรง C-clamp ค่ะ สัญลักษณ์ชัดเจนของเขาเลยนะคะ และในส่วนของฝากระโปรงด้านบนค่ะ ตัวนี้เราใส่ในตัวของสติกเกอร์อาจจะเป็นสีที่กลืนกับตัวรถนิดนึงนะคะ ใช้สติกเกอร์คำว่า Ranger แปะที่หน้าฝากระโปรงค่ะ ยังมีในตัวของชุดที่เป็นในส่วนของตัวสกู๊ปฝากระโปรงด้วยนะ อันนี้ก็เพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าอยากติดตั้งหรือไม่ติดตั้งก็ได้นะคะ และยังมีในส่วนของตัวชุดครอบนะคะ ที่เป็นในตัวของคำว่า Ranger เป็นครอบไฟหน้า ครอบไฟท้ายเบ้ารองมือเปิด ตัวนี้เป็นชุดที่เป็นชุดครอบรอบคันทั้งหมดที่เราใส่เพิ่มเติมให้เพื่อป้องกันรอยขีดข่วนด้วยนะคะอ่ะมาดูกันที่ในส่วนของชุดฮอกต่อแล้วกันเนาะชุดฮอกมีชุดสเกิร์ตด้านหน้ามีกระจังหน้าเรียบร้อยแล้ว ไฟตัดหมอกแล้ว ยังมีในส่วนของตัวชุดคิ้วล้อนะคะ ที่เป็นชุดเดียวกันตัวนี้เขาจะออกแบบชุดคิ้วล้อเรียบขนาด สี่ นิ้วนะคะ ที่ติดตั้งมาให้ทั้ง สี่ ล้อเลยนะคะ และในส่วนของตัวรุ่นนี้นะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับระบบกันสะเทือนด้านหน้าที่เป็น ปีกนก สอง ชั้นนะคะ พร้อมคอยสปริง ตัวนี้ก็จะมีให้เป็น ระบบเบรกเนี่ยก็จะเป็นแบบดิสเบรกด้านหน้า แล้วก็จะเป็นแบบดรัมเบรกด้านหลังนะคะ มาดูในตัวยางกันนิดนึง ยางเดิมเนี่ยเขาได้มาที่ สองห้าห้า นะคะ อาร์ สิบเจ็ด นิ้ว ตัวนี้ไม่เปลี่ยนในส่วนของตัวล้อแม็กกับยางนะคะ แม็กตัวนี้จะเป็นแม็กหยดน้ำ โฟร์ บาย โฟร์ คันนี้เคยเห็นกันเยอะแล้ว ซึ่งเป็นยอดนิยมมากๆเลยนะคะ แต่ว่าในส่วนของตัวยางนะคะ ตัวนี้เราใส่เป็น Lenso Tri นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็น อาร์ ที เจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวนี้อาจจะได้หน้ายางที่ สองหกห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบหก นิ้ว หน้ายางมันกว้างขึ้นนะคะ แล้วก็จะได้ในเรื่องของความนุ่มด้วยที่สำคัญเวลาลุยเนี่ยลูกค้าที่จะขับในทาง on-road หรือว่าออฟโรดเนี่ยมันทำงานได้ดีกว่ายางเดิมที่เป็นหน้ายางที่เป็น สองห้าห้า เพราะว่ายางตัวเดิมเนี่ยจะเป็นยาง เอส ที นะคะ เหมาะสำหรับ รถที่วิ่งบนทางเรียบเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใช้รถ สี่ ประตูลูกค้าอาจจะเดินทางทาง on-road แล้วก็ออฟโรดได้ได้ด้วยค่ะ อ่ะ ด้านข้างนะคะตัวที่กระจก กระจกด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ ตัวนี้เป็นกระจกแบบพับไฟฟ้าเลยนะคะ เป็นกุญแจอัตโนมัติพร้อมกับปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยค่ะ ด้านข้างก็จะมีในตัวของอ่า ชายบันไดนะคะ ที่ถูกออกแบบมาใหม่ ตัวนี้กันลื่นด้วย แล้วก็มีความกว้างมากขึ้นด้วยนะคะ ตัวกระจกมองข้างของเขาก็มีการ redesign แบบใหม่นะคะ มีการเพิ่มบิลแบบิลเบดด้านหน้าของตัวรถเนี่ยเพิ่มขึ้นทำให้ในส่วนของห้องโดยสารเนี่ยมีความกว้างมากขึ้นถึง ห้าสิบ มิลลิเมตรด้วยกันค่ะ ด้านข้างของตัวรถนะคะ ด้านหลังจะเห็นในส่วนของชุดครอบนะคะ ฝากระบะท้ายค่ะ มีมาให้ สี่ด้านเลยนะคะ รวมถึงในตัวด้านหลังตัวนี้ค่ะ เขาก็ยังมีในส่วนของตัว ไม้บรรทัดนะคะ ที่สำหรับใช้วัดงานได้ด้วย ซึ่งด้านหลังเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อการใช้งานแบบอเนกประสงค์ และก็ช่องตัวนี้นะคะ สามารถใส่งานไม้ที่เป็นช่องแบบ C-clamp ได้ด้วยค่ะ ไฟท้ายของเราก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ อ่าตัวด้านหลังนะคะ ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามที่ย้ายมาจากในส่วนของตัวด้านหลังที่เป็นในตัวของอ่าสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ มาไว้ในตัวของ อ่าฝาท้ายและฝาท้ายเนี่ยก็มีลักษณะนูนเนื่องจากในตัวรถเนี่ยมีการตีโป่งนะคะเพื่อ เพื่อแสดงความเป็นอเมริกันของตัวรถมากขึ้น เพราะฉะนั้นตัวนี้พี่ก็เลยใส่ในส่วนของตัวชุดครอบนะคะ ที่เป็นฟอนต์อักษรคำว่า Ford ให้มันนูนออกมาให้มันเท่ขึ้นมาแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะก็จะมีกล้องมองหลังขนาดถอยจอด ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะไปขึ้นที่หน้าจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วของเราที่เป็นหน้าจอกลางนะคะ ในตัวรถนั่นเองค่ะ ด้านหลังสแตมป์คำว่า Ranger ชัดเจนแบบนี้ยังใส่ในตัวของสติกเกอร์เข้าไปด้วยนะคะเพิ่ม มากันที่ในส่วนของตัวภายในนะคะในรุ่น XLT ค่ะ ตัวนี้นะคะก็ถูกออกแบบมาแบบใหม่นะคะ ในเรื่องของตัวที่เปิดปิดนะตัวกระจกนะคะเขาก็ออกแบบนะคะ ให้ถูกกับสรีระของลูกค้านะคะ ที่เป็นเบ้ามือเปิดนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะกระจกไฟฟ้านะคะ ก็จะเป็นกระจกแบบปรับไฟฟ้าด้วยทั้งสี่ด้านเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ การปลดล็อกฝาถังน้ำมันก็เปิดปิดล็อกจากภายในค่ะภายในนะคะ ตัวนี้ห้องโดยสารนะคะเขาก็จะมีความกว้างมากขึ้น และตัวนี้ค่ะก็จะมาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยยังสามารถที่จะตั้งในตัวของอ่าการบรรทุกนะคะ ก็สามารถที่จะตั้งในตัวของถ้าเกิดเราบรรทุกของหนักนะคะ ตัวไฟหน้าถ้าเกิดมันมีการแหงนมากเกินไป ตัวนี้เรามีปุ่มที่สำหรับปรับ ตั้งไฟหน้าด้วยนะคะ ตัว กุญแจค่ะก็เป็นกุญแจ Immobilizer มาพร้อมกับในตัวของ Push Push Start นะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอตัวนี้ค่ะ หน้าจอขนาด แปด นิ้วของเรานะคะ เป็นหน้าจอสี ตัวนี้ เขาก็จะมี ในส่วนของเลขไมล์นะคะ ที่เป็นแบบดิจิตอลด้วย ความละเอียดของสีของเขาจะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ พิกเซลค่ะ ด้วยพวงมาลัยของเขานะคะ บอกเลยก็ยังใช้เป็นพวงมาลัยแบบเดิมนะคะ นั่นก็คือในตัวของพวงมาลัยที่เป็นไฟฟ้าน้ำหนักเบาที่ความเร็วต่ำหน่วงขึ้นที่ความเร็วสูงมาพร้อมกับปุ่มฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ และก็ยังมีในตัวของระบบควบคุมความเร็วคงที่ด้วย ที่สำคัญนะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอตรงกลางของเขาจะมาพร้อมกับหน้าจอที่เป็นหน้าจอ multi-touch ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ ตัวนี้เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะ แล้วก็ ใช้คำสั่งเสียงที่เป็น Sync โฟร์ เอ นะคะ เป็นคำสั่งเสียงภาษาไทยได้ค่ะตัวนี้นอกจากนั้นเองก็ยังมีในส่วนของตัวเทคโนโลยีที่เป็น Ford Pass ระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ แล้วก็จะมีแท่นชาร์จไวเลสด้วย ในส่วนของตัวเบาะของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าที่ออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับในตัวของรุ่น XLT ค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารคนอ่าในตัวของตอนหน้านะคนขับนะคะ ก็จะปรับได้ทั้งหมด หก ทิศทางค่ะ ส่วนผู้โดยสารตอนหน้าจะปรับได้ทั้งหมด สี่ ทิศทางระบบเกียร์เป็นแบบอัตโนมัตินะคะ แบบ หก สปีดค่ะ ที่สำคัญตัวนี้ถุงลมนิรภัยของเขาจะมาแบบแบบ หก จุดเลยนะคะ มีทั้งคู่หน้าแล้วก็แบบม่านถุงลมด้วยอ่ะมาดูที่ตอนหลังกันบ้างนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังของเขานะคะ ก็จะมีในตัวของแอร์หลังมาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวช่องต่อ ยู เอส บี นะคะ ที่เป็นแบบ สิบสอง โวลต์นะคะ มาให้กับผู้โดยสารตอนหลังด้วย เบาะผู้โดยสารตอนหลังก็นั่งสบายขึ้นนะคะ มีความกว้างมีที่วางแขนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีที่ล็อกสำหรับเด็กด้วยนะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองอ่ากระจกมองหลังตัดแสงนะคะ ตัวนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วพร้อมกับช่องต่อ ยู เอส บี สำหรับกล้องหน้าด้วยนะคะ อ่ะเรียกว่าตอนนี้นะคะได้เห็นในส่วนของตัว XLT ที่เป็นเกียร์ออโต้กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว พร้อมกับในส่วนของตัวชุดแต่งนะคะ ที่เป็นชุดแต่งแบบหล่อๆเลยนะ แบบนี้นะคะ ที่เรียกว่าชุดแต่ง Hawks นั่นเอง วันนี้ไม่มีนำเสนอในส่วนของตัวแคมเปญพิเศษด้วยนะคะ ตัวนี้เรามีราคาส่วนลดพิเศษให้จากราคาตัวรถเลย เรียกว่าเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะคะ มีไม่กี่คันเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวราคาตั้งจำหน่ายจากราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เราจะจำหน่ายเป็นราคาพิเศษเพียง บอกเลยว่าเท่านี้ค่ะจำนวนจำกัดและก็มีสีที่เป็นจำนวนจำกัดด้วย บอกเลยว่าเป็นรถใหม่ป้ายแดงที่ warranty มี warranty ครบนะคะ และก็มี label ที่ยืนยันวันผลิตออกจากโรงงานได้นะคะ เป็นรถที่ผลิตในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะคะ ไม่ใช่รถตกปีหรือว่าเป็นรถขี่ขายนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าท่านใดที่สนใจโทรมาด่วนๆเลยค่ะ มีจำนวนจำกัดจริงๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวราคาพิเศษแล้วยังมีชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ให้ไปอีกด้วยเพิ่มเติมค่ะ ถ้าใครสนใจโทรหาปุ้ยได้เลยตามเบอร์ที่ปุ้ยขึ้นไว้นะ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ สอง สอง สี่ สอง สี่ add ไอ ดี ไลน์ หรือสแกน คิว อาร์ Code หลังจบคลิปนี้ก็ได้ค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ เดี๋ยววันนี้ลากันไปด้วยรถหล่อๆคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ